สวัสดีครับ ช่องบ่าว ด่อนคนโก้มาเลี้ยงงัวครับมื้อนี้ บรรยากาศยามแลงครับ กำลังสิไล่งัวเข้าคอกครับมื้อนี้ งัวครับ 10 กว่าตัวนี่แล้วครับ ไปเร็วๆ ฝนสิมาแล้ว อากาศครับ ไปลงเร็ว เลี้ยงอยู่ครับ หน้าปังครับ ฝนกำลังจะมาไป เร็ว บ่ยอมลงน้ำครับ ไปเร็วเร็วเร็ว ไป ไปก็ไปแล้วครับ ครับ บรรยากาศยามแลงครับ ไปหาปลา วันนี้มาเลี้ยงงัวครับ ฝนกำลังสิมาครับ บ่ยอมลงน้ำครับ พวกนี้บ่กล้าลงน้ำครับ นะครับ กี้บ่อยากลงน้ำครับ บังคับลงลอยเบิดครับ ครับ เหยียบนี่บ่ได้ครับ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งเฮ็ดคันนาใหม่ครับ ไปเร็วเร็วเร็ว ฝนกำลังจะมาครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ทางนั้นก็มา ทางนี้ก็มา งัวก็ลอยน้ำครับ ตรงนี้จะเป็นนาปังครับ เฮ็ดนาปังแล้วอะ น้ำมาท่วมครับ น้ำแจ่ง น้ำซวยครับ น้ำสวยไหลมาจากอุดรก็มาท่วมนี่ครับ ท่วมอยู่นี่ประมาณ 3 เดือนครับ บกลงไปก็เห็นนาปังแล้วครับบัดนี้ ไหลลงโขงแล้วครับน้ำ ปลาก็พอมีครับน้ำมันนี่ ปลา พวกปลา นี่ปลาโด ปลาโด ปลาไข่ ปลากด ปลาน้ำโขงก็เข้ามาคือกันครับนี่ ยามน้ำไหลก็เข้ามาครับ ว่าเป็นปลาย่อน ปลานานูพวกปลา หางแดงปลาตะเพียนหางแดงกับเขามาคือกันครับนี่ บรรยากาศครับ ฟ้ากำลังฮ้องครับ ฟ้าฮ้องอู้นมาทางอุดรครับ กำลังเสียว อะไรงัวขึ้นเมื่อ คอกครับ หน้าพุ่นละ ขึ้นน้ำแล้วครับบัดนี้ ก่อนที่เขาคอกก็ได้อาบน้ำสิละครับ จังสะอาดดี นี่ครับ ปลาน้ำโขงก็บ่ค่อยถือคนได้ครับช่วงนี้เพราะว่า น้ำมันลงหลายครับ มื้อนี้บ่าวดอนว่างก็เลยมาเลี้ยงงัว ครับ อาชีพ คือเลี้ยงงัวแหละครับ อาชีพที่สบาย อยู่แต่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ โควิดคือ มาใกล้ยากอยู่หรอกครับคันบ่มีคนมามั่วครับ ขึ้นมือเลี้ยงอยู่ หน้าต่อพุ่นล่ะครับ เพราะฝนกำลังจะตกครับ ฮ้อนเอายังตาย ฮ้อนเอาเห็ดนะครับ โอ้ต้นผักกระโดนครับนี่ ดอกผักกระโดนครับ นี่ ดอกสีแดงเนี่ย ครับดอกผักกระโดนครับ โอ้ฝนกำลังมา แต่หนักอยู่ครับมาทางอุดรครับ นี่ทางอุดรครับนี่ทางเวียงจันทน์ครับพูนเวียงจันทน์อยู่ทางนั้นครับ ฟ้าฮ้องคือกันครับทางเวียงจันทน์ครับ เบิ่งครับทางไหนสิมาหนักกว่ากัน โอ้ทางนั้นก็มีแต่งัวครับ รอขึ้นบ้านครับ งัวหลายครับอยู่นี่ครับเป็นร้อยพุ่นล่ะครับร่วมกัน หลายเจ้าครับสองสามเจ้า เดี๋ยวมื้อแลงเฮ็ดป่นปลาเพาะครับ กินกับผักอีหินครับผักอีหิน อยากกินป่นมาหลายมื้อแล้วครับบ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อ เอามาต้มครับ แซ่บอยู่ครับกินดูหลายก็เบื่อครับปลาก็ได้ แลงเปลี่ยนเฮ็ดป่นลองเบิ่ง ว่ามันสิแซ่บบ่ กินทีแรกก็แซ่บแล้วครับกินทุกมื้อหลายก็เบื่อคือกันปลาก็ได้ มักหาครับแต่ว่า กินก็ กินบ่ปานใดครับเพราะว่ากินทุกมื้อครับ